อยากให้ตำรวจจับตัวร้ายไงเมียหลวงอ่ะ
วีไม่รบกวนเวลาคุณแล้วค่ะ
จะได้สะใจ นางเอกเป็นคนดีอ่ะมันควรจะกลั่นแกล้งเขาหรอก
นางเอกมันสวย
สวยนางเอกนางเอกเขาสวยอยู่
คุณต้องอดทนให้มากๆนะครับคุณกัน เล่นตามน้ำคุณออนไปก่อน
อืม
จนกว่าเราจะได้หลักฐานเพื่อใช้มัดตัวคุณออน
อืม
และฟ้องร้องขอสิทธิ์ในการเลี้ยงดูน้องพิม
อืมอืมมันวางแผนกับพี่ชายผิดนะใคร เดี๋ยวมันก็จะรู้ ตำรวจเขาเก่งสมัยนี้ไม่ต้องกลัวหรอก จับได้หมดอ่ะ ก็ต้องมีอะไรอ่ะอืม
นางเอกก็น่ารักอะ
อืมเอกเขาน่ารัก เอกเขากำลังแพ้ท้อง แพ้มาก
หนูยอมแพ้ เพราะรักเธอ บ่วงวิมาลา
อืม